สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันในรายการ PaeChannel นะครับ แล้ววันนี้เราก็จะเป็นคลิปแรกที่เล่นเกม Roblox นะครับ แล้วเราก็จะมาเล่น map เอ่อปีนภูเขากันนะครับ เป็นภูเขาหิมะด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะไปใส่ชุดกันก่อนเลยนะครับ นี่อันนี้เป็นเสื้อนะครับ หมวกป้องกันเอ่อความปลอดภัย กระเป๋ามีของยังชีพ แล้วก็รองเท้า อ่า แล้วตรงนี้เป็นพวกของที่เราต้องซื้อนะครับ แต่เราจะไม่ซื้อ แต่เราจะหยิบพลุฟรีนะครับ นี่มีจำนวนสามอัน สำหรับขอความช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และไปเล่นกันเลยครับ โอ้ ตรงนี้เป็นน้ำฟรีนะครับ เนี่ยน้ำก๊อก ไม่รู้สะอาดเปล่า แต่เราก็จะไม่กินนะครับ โอเค เราจะไปกันเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกเต็นท์ของคนต่างๆนะครับ อ้อ แล้วก็เราไม่ได้ใส่เลือก ไม่ใช่ใส่สิ เลือกธงชาติประเทศไทยนะครับ เพราะมันไม่มีครับ หาตั้งนานแล้วมันไม่มี จริงๆเล่นไปรอบหนึ่งแล้วมันก็มีนะครับ รอบที่เล่นเนี่ย แต่พออัดปุ๊บ ก็หายไปเลยครับ เป็นเรื่องที่แปลกมาก เออ เอ้ย เราตกน้ำ โอ้ ลืมพูดครับ ว่าตรงนี้มันเป็นน้ำแข็งนะครับ เราจะต้องเด็ดขาดเลยนะครับ แต่เมื่อกี้ก็ตกไปแล้ว เพราะว่าน้ำในนี้เป็นน้ำเอ่อที่เย็นมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นภูเขานะครับ โอ้ ตรงนี้เราก็ห้ามตกลงไปเลยนะครับ เนี่ย เลือดเราเสียไปตั้งเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือเหลืออยู่แปดสิบแปดนะครับ เราจะไม่ให้เสียเลือดเยอะไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นช่องแคบนะครับ โอ้โห แคบมากเลย เราต้องรีบไปเลยนะครับเนี่ย ไม่ใช่รีบไปสิ ต้องระวังดีๆนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งที่ลื่นแล้วก็โอ้โห มันตกลงไปนี่อันตรายสุดๆไปเลยนะครับเนี่ย แถมยังมีพื้นที่เล็กอีก ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแคบเหมือนกันนะเนี่ย แคบมากเลยนะเนี่ย โอเค อันนี้เป็นถ้ำเหรอ โอ้ว้าว คริสตัลครับ โอ้ขโมยกลับบ้านได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้เนาะ เป็นของธรรมชาตินะ เราไม่ควรจะหยิบของในป่าออกไปนะครับ ถึงแม้อันนี้มันจะไม่ใช่ป่าก็ตาม โอเค เราต้องรีบวิ่งไป เออเราตก โอ้โห เราตกลงมาจากอันนั้น ลืมดูครับว่ามันเป็นบันไดแตกอะครับ โอ้ เราจะต้องกระโดดไป โอเค ผ่านไปได้นะครับ โอ้ค่อนชั่ว แต่เลือดก็เหลือ ยี่สิบสอง น้อยมากๆเลย โอเค ตรงนี้เป็น เอ่อ อะไรอ่ะ อ๋อ มันแตกใช่ไหมครับ โอเค ตรงนี้ก็เป็นที่นะครับ โอ้ แล้วตรงนั้นเป็นน้ำแข็งครับ อู้แต่มันขยับด้วย เพราะว่ามันอยู่บนน้ำนะครับ โอ้ เราต้องรีบไปก่อนที่พวกนี้จะจมนะครับเนี่ย ห้ามตกลงน้ำเด็ดขาดเลยนะ โอ้โห เลือดเหลือยี่สิบสองแล้ว อย่าตายนะ อย่าตาย โอ้ เหลือยี่สิบเอ็ด โอ้ เลือดเราน้อยมากเลยครับ โทรขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส ก่อนละกันอะ ขอความช่วยเหลือ เอส โอ เอส ฮัลโหล ช่วยฉันด้วย ฉันเลือดเหลือ ยี่สิบเอ็ด เลือดน้อยมากเลย ออก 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 โอ้โห ไม่มีใครตอบรับ ไม่มีใครตอบกลับ โอ้โห งั้นเราก็ต้องวิ่งกันต่อครับ ตรงนี้ก็เป็นภูเขานะครับเนี่ย โอ้โห แล้วก็เป็นสะพานเอื้อ